Yeah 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 สวัสดีพวกเราขบวนการ3 บาท
3 บาท50
50 วันนี้เรามาในสไตล์ Hip Hop
Yeah.
Hip Hop
Yeah.
ตามคำขอที่เพื่อนๆขอเข้ามาเยอะมาก
Yeah.
ไอเราก็งงว่าเพลงนี้เป็นของใครจนเราไปเสาะหาจนรู้ว่าเพลงนี้เป็นของใครวะ
อ้าว
Yeah.
เฮ้ย เท่าที่รู้มาว่า Illslick เขาร้องเอาไว้
Yeah.
พวกเราก็จะมา cover อีกทีหนึ่งในสไตล์ของ3บาท50
Yeah.
ฟังกันดูกับรักเมียที่สุดในโลก Yeah,
Yeah. Yeah.
everybody come on. Ooh. I never love another like I love you, baby. You my number one lady. Yeah. ฉันมักจะถามเป็นประจำว่าเธอน่ะรักฉันไหม และหากว่าเธอน่ะบอกว่ารักแล้วเธอจะรักแค่ไหน รักเท่าฟ้าหรือมหาสมุทร รักเท่าพื้นดินหรือพื้นน้ำรักฉันที่สุดเธอบอกว่าบางทีมันยากที่จะอธิบาย ไม่ต้องกังวลจะไม่ไปไหนจนกว่าวันสุดท้าย ไม่ใช่ว่าฉันนั้นไม่เชื่อใจ ฉันรู้ว่าเธอทำเพื่อฉันและไม่ใช่เพื่อใคร ย้ำคิดย้ำทำอยากได้ยินซ้ำๆ เวลาเธอหายไปก็อยู่กับใจช้ำๆฉันมองตาตอนฉันถามเธอ ฉันยังรอฟังเธอรู้ไหม เธอถึงห้ามเมื่ออยู่ My number one lady จะไม่มีใครที่มาแทนที่เธอ และไม่ว่านานแค่ไหนฉันจะรักเธอตลอดไปบอกว่ารักจักรวาลมันก็ยังไม่พอ ก็อยากได้ยินเธอพูดซ้ำ like never heard that before อยากได้ยินมันทุกวัน อยากได้ยินอยากจะบอกรักฉัน ให้บอกว่ารักเธอจักรวาลมันก็ยังไม่พอ ก็อยากได้ยินเธอพูดซ้ำอีก like never heard that before อยากได้ยินมันทุกวัน อยากได้ยินอยากจะบอกรักฉันได้ไหมเธอ
Yeah yeah. อีหล่าเจ้าก็บอกอ้ายแน่เปียง บอกอ้ายจักเทื่อแน่ เจ้ามักอ้าย บอกให้อ้ายได้ยินจักเทื่อแน่ อย่าได้ในสิ่งตาน้อยเบิ่งหลายอ้ายนี่เป็นคนที่พาเจ้ามาบอกฮักอยู่เด้คันเจ้าบ่บอกฮักอ้ายอ้ายนี่ล่ะสิไปแซงเจ้าเจียเจียให้ตกน้ำตกรถตกเพียตกท่าน้ำตกเชียงบินตกตู้ตกสอบสอบตกให้กี่ข้างคาบกัดให้งูหัก ให้พัดลมบาดอุ้งตีน บาดนิ้วแล้วก็บาดแขนบาดจีโซม สิวขึ้นหน้าฟ้าขึ้นหลัง ให้เป็นขี้กาบขี้เกียนขี้ทู ด นะแม่เชี่ยเชี่ย
เชี่ยเชี่ยเฮ้ย ซอฟฟี่แปลได้ไหมฟังไม่รู้เรื่องเลย
ฮะ
แปลได้ไหม
โอ้ยสบายกันเราดูโอ
เดี๋ยวเขาดูคลิปเขาจะแปลไม่ได้รู้เรื่องนะดิ
เราคู่หูกันเราต้องแปลได้อยู่แล้ว
เชี่ย เชี่ยแม่เชี่ย
เอาแปลให้หน่อยดิ
ให้ตกน้ำตกรถตกเรือตกทาน้ำตกเครื่องบินตกโต๊ะตกตู้ตกสอบสอบตกให้ ที่ข้างๆคืออะไรวะ
คางคก
คางคก
เย่ เย่
เยี่ย
เย่
ให้ข้างคกกัดให้โดนพัดลมบาดติ้งตีนวายติ้งตีนติ้งตีนคืออะไรวะ
ติ้งติ้งคืออวัยวะส่วนปลายไม่
แปลได้ไหมเนี่ย
ฮะ
ว่าจะเป็นปลายเท้าปลายมือ
อ๋อติ้งตีนคือ
ติ้งติ้งคือส่วนปลายปลายใช่ติ้งติ้ง
อ๋อ ให้ข้างคกกัดให้งูรัด
เยี่ย เยี่ย
ให้โดนพัดลมบาดปลายนิ้วปลายเท้าปลายมือ บาดสีโสโอ้ยสีโสคืออะไรวะ
ศีรษะก็คือส่วนหนึ่งของใบหน้าริมฝีปากเขาเรียกว่าสีศพเยี่ย
ปากสีศพ
เยี่ยริมฝีปากนี่คือสีศพเยี่ยเยี่ย
บาดติ้งตีนบาดปลายนิ้วบาดสีโสคือบาดปากโอ้ย
เยี่ยเยี่ย
ทำไมมึงโหดอย่างนี้ไอ้บ๊อบบี้
ก็เขาไม่บอกรักฉันเยี่ย
ไม่บอกแค่นี้
เยี่ย
มึงเอาพัดลมบาดปากเขาเลยหรือ
เยี่ย
ไอมาหิตเอามาหิต
<laughs> เยี่ยเยี่ยเยี่ย
เอาดีๆได้ไหมอ่ะ โอ้ไปแช่งอะไรเมียขนาดนั้นเรามีเมียเราต้องรักเมียแต่พวกเรายังไม่มีเมียเราก็เลยไม่รู้ว่า
เยี่ย
เราจะบอกรักเมียยังไงแต่บอกในสไตล์3บาท50ก็ประมาณนี้นะครับ
เยี่ยเยี่ย
ให้บอกว่ารักเธอก็หวานมันก็ยังไม่พอก็อยากได้ยินเธอพูดซ้ำ like I never heard before
ให้ขี้ข้างคาบกัน
ไม่ต้องกัดแล้ว ไม่ต้องกัดแล้ว
เอาละ
กัดอะไรกันขอร้องแบบว่าดีๆได้ไหม
เยี่ยเยี่ยเยี่ย
เยอะเยอะ ให้บอกว่ารักเธอจักรวาลมันก็ยังไม่พอก็อยากได้ยินเธอพูดซ้ำ like I never heard before ก็อยากได้ยินมันทุกวันอยากได้ยินอยากจะบอกรักฉันให้บอกว่ารักเธอจักรวาลมันก็ยังไม่พออยากได้ยินเธอพูดซ้ำ
เยี่ย
like I haven't heard that before อยากได้ยินมันทุกวันอยากได้ยินอยากจะบอกรักฉันได้ไหมเธอ
เยี่ย
Yeah มันก็ร้องยากอยู่นะครับ
อะไร
รักเมียที่สุดในโลก แล้วก็สไตล์ของพวกเราก็คือนำซีโซนำติ้งตีนอะไร
อ่า อะไรลูก
ภาษาอีสานวันละสองสามคำเอามานำเสนอกันนะครับเป็น
ใช่ ใช่ครับ
Hip Hop และอีสานที่บ๊อบบี้เขาแต่ง
เยี่ย
ไม่ได้แต่งหรอกก็เอาเนื้อเพลงของบีคิงเข้ามาแหละแล้วก็มาแปลเป็นภาษาอีสาน
เยี่ย เยี่ย เยี่ย
แล้วก็มา mix ให้เป็นสไตล์3บาท50หากินง่ายพวกเรา
เยี่ย
Yeah โอเค
เดี๋ยว
เยี่ย
เลิกแยกกันได้แล้ว ฟังแล้วเหมือนจะมีเรื่องไงไม่รู้
อย่าเพิ่งไปนึกถึงมันอย่าเพิ่งไปดูมันอย่าไปสนใจมันครับปล่อยมันไอ้พวกคนที่เล่นเบสอ่ะเพราะว่ายังไม่แนะนำหรอกแนะนำตอนนี้ก็ไม่รู้จักมันหรอกเพราะว่ามันทาหน้าทาตา
ครับ
ให้มันแต่ง Hip Hop ดูมันแต่งดิ พอละพอละพอละไปละไปดีกว่าเยี่ยเยี่ยเยี่ยไป
เจี๊ยเจี๊
เยี่ยม
ก่อนครับ 3.50 บาทบ๊ายบาย
ยเจี๊ย เจี๊ยเจี๊ย
เดี๋ยวขอเอาไว้ครั้งหนึ่ง